Making his way to the ring, Luke Harper.
ก็สวัสดีกันอีกเทปหนึ่งนะครับสำหรับ อ่า Wrestling Collectibles Thailand นะครับแฟนเพจแล้วก็รายการ Inringz นะครับในการรีวิวฟิกเกอร์มวยปล้ำนะครับโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะได้รีวิวฟิกเกอร์มวยปล้ำที่เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ฮิตฮอตมากๆนะครับตอนนี้ ก็จะเป็น Luke Harper นะครับ โอเคสำหรับ Luke Harper ตัวนี้ก็จะอยู่ในอ่า Elite Series ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะมีหลายตัวมากๆนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ อันนี้ให้ดูกล่องก่อนนะครับ ก็จะเป็น Luke Harper นะครับ ลอง ใครอยากอ่านอ่านเลยครับ เต็มที่ pause ได้นะครับ ครับ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ เรียกได้ว่า Popular อีกซีรีส์หนึ่งนะครับ โอเค ให้มาดูที่ตัวฟิกเกอร์นะครับ ฟิกเกอร์ก็สำหรับ Luke Harper ตัวนี้อ่ะดูหน้ากันชัดๆ ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ detail โอเคนะครับ สวยงาม นะครับ ทีนี้ Luke Harper ตัวนี้เนี่ย ก็จะมี accessory หลักๆนะครับ ก็หนึ่งก็คือโคมไฟของเบรนะครับ ได้ข่าวว่าเรืองแสงได้ด้วย แต่ณจังหวะที่ถ่ายอยู่เป็นตอนกลางวันนะครับ <laughs> ก็เลยอาจจะโชว์ไม่ได้บางคนก็ลองซื้อมาทำดูได้นะครับ ปิดไฟดูนะ โอเค ชิ้นที่สองเนี่ยก็คือติดมากับตัวเลย ก็คือจะเป็นเนี่ยครับ เสื้อถอดได้ นะมันจะถอดยากนิดนึง เอาไว้ อือหือ ถอดแล้วไม่ต้องหวังใส่กันเลยทีเดียว นะครับ จริงใส่กลับเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Luke Harper ซึ่งตรง wrist tape ของเขาเนี่ย มันจะไม่ใช่เทป มันจะเป็นเหมือนเชือกเนาะ ยังน่าจะถอดได้นะ ถ้า เอามือออกนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัว Luke Harper ตอน สู้นะครับ อ่า สำหรับ Luke Harper เราจะไม่เห็นตรงนี้เนาะ ใช่ไหม เพราะว่าอันนี้จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อคลุมเอาไว้เนาะ แต่เป็นพลาสติกนะ คลุมไว้เลยนะครับดังนั้นการขยับเขยื้อนของ Luke Harper ตรงช่วงท้องเนี่ยจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังขยับได้เห็นไหมครับ ขยับได้อยู่นะ โอเคมาดูการขยับเขยื้อนนะครับ ก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับ ขึ้นลงก็ลำบากนิดหน่อยเพราะ หนวดนะครับ คล้ายๆเบร เนาะแขนก็หมุนได้นะครับกางได้แล้วก็หมุนตรง bicep ได้นะครับศอกงอได้ แขนหมุนได้พร้อมกับเชือกที่หมุนได้นะครับ ขากางได้นะครับเอวขยับได้เนาะ ไปข้างหน้าลำบากนิดนึงนะตัวนี้ดู ได้นิดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ขาบนได้ Double Joint เหมือนเดิมนะครับเป็นสองส่วนทำให้งอเข่าได้มากง่ายขึ้นนะครับ ข้อเท้าก็หมุนได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงลำบากนิดหน่อยนะครับสำหรับ Luke Harper ตัวนี้ นะครับ Luke Harper ตัวนี้แนะนำไหมอ่ะลืมเล่าให้ฟังมันมีอะไรติดตูดมาด้วย <laughs> นะ สำหรับ Luke Harper ตัวนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับนักสะสมทุกคนนะครับที่ ชอบฟิกเกอร์มวยปล้ำนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับก็เข้าไปคลิกไลค์ที่เพจ Wrestling Collectibles Thailand ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีสินค้าฟิกเกอร์มวยปล้ำนะครับใครสนใจตัวไหนก็ติดต่อมาดูก่อนนะครับลองเช็คราคากันดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีการนำเข้ามาช่วงเมษาหรือว่าช่วงช่วงกลางๆปีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงต้นปีเรานำเข้ามาชุดหนึ่งแล้ว นะครับก็ได้การตอบรับดีมากนะครับอ่ะโอเคสำหรับ Luke Harper ตัวนี้นะครับก็ใครสนใจ ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับหรือว่าจะลองสั่ง แล้วแต่นะครับลองดูอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ ลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ